สำนักข่าว BBC รายงานอ้างทนายความของเอมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสและบริจิต มาครงสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งว่ามีแผนเสนอหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ต่อศาลในสหรัฐอเมริกาเพื่อพิสูจน์ว่าภริยาของผู้นำฝรั่งเศสเป็นผู้หญิงหลังจากที่ก่อนหน้านี้ดำเนินการฟ้องร้องแคนดิส โอเวนส์นักวิชาการขออภัยค่ะนักวิจารณ์ฝ่ายขวาชาวอเมริกันที่มีผู้ติดตามบนสื่อสังคมออนไลน์หลายล้านคนในข้อหาหมิ่นประมาทเนื่องจากออกมากล่าวหาว่าบริจิต มาครงมีเพศกำเนิดเป็นชาย เมื่อปีที่แล้วโอเวนส์ระบุว่าบริจิตมีชื่อจริงว่าชองมิเชล โตรเยอร์พร้อมทั้ง จัดพอดแคสต์ 8 ตอนเพื่อย้ำถึงข้อกล่าวหาเรื่องเพศกำเนิดของเธอและระบุด้วยว่าจะขอเดิมพันชื่อเสียงในอาชีพทั้งหมดด้วยข้อเท็จจริงเหล่านี้ ทางด้านทนายความของคู่สามีภริยามาครงเปิดเผยว่าภริยาผู้นำฝรั่งเศสรู้สึกเสียใจอย่างมากต่อข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นและยิ่งทำให้ผู้นำฝรั่งเศสเสียสมาธิในการปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากเป็นการโจมตีครอบครัวพร้อมทั้งย้ำว่าบริจิตพร้อมแล้วที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ต่อสาธารณชนเพื่อยุติข้อกล่าวหาดังกล่าวแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าสบายใจนักก็ตาม ขณะที่ข้อกล่าวหาเรื่องเพศกำเนิดของบริจิตเคยเป็นกระแสในฝรั่งเศสมาแล้วเมื่อปี 2021 นะคะโดยสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสและพี่ชายชนะคดีฟ้องร้องบล็อกเกอร์2คนในศาลฝรั่งเศสแต่ต่อมาศาลอุทธรณ์กลับคำตัดสินศาลชั้นต้นโดยชี้ว่าคดีดังกล่าวไม่เข้าข่ายความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะ